โหรโสรจะ หรือนอสตราดามุสเมืองไทย พยากรณ์ดวงเมืองครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์โสรจานวลอยู่ หรือนอสตราดามุสเมืองไทย เผยคำพยากรณ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเหตุเภทภัยที่จะเกิดขึ้น ในช่วงเวลาครึ่งปีหลัง เป็นการพยากรณ์ภาพรวมตามดวงดาว แม้ว่าจะมีคำทำนายที่รุนแรงกว่าปีก่อนๆ ค่อนข้างร้ายแรง แต่นอสตราดามุสเมืองไทย กล่าวกับไทยรัฐทอล์กว่า ขอเตือนเหมือนปีก่อนว่า เราอย่าหลงเชื่อจนงมงาย เพราะวิชาโหราศาสตร์นั้น เป็นเพียงทฤษฎี ที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้เป็นหลักการให้คำพยากรณ์ การพยากรณ์เป็นเพียงการคาดคะเน ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ โดยครึ่งปีหลังนั้น การพยากรณ์ค่อนข้างที่จะรุนแรง ทั้งหกเดือนสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่ถดถอยในช่วงครึ่งปีหลัง การก่อการร้ายระหว่างอิสราเอล รัสเซีย จีน อเมริกา จะไม่จบโดยง่าย อุบัติเหตุเภทภัยต่างๆ ในเมืองไทยทั่วทุกภาค น้ำท่วม สึนามิ ภัยธรรมชาติ ตึกถล่ม คนตายนับไม่ถ้วน แม้กระทั่งสัญญาณความรุนแรงเรื่องของโรคภัยสุขภาพ ที่ต้องระวัง และปฏิทินการเมือง ยังคงเป็นที่จับตามอง เรื่องของการยุบสภา การปรับครม.หรือการก่อการจราจร ยังคงต้องระวัง ดวงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรับครม.หรือยุบสภา ระวังอุบัติเหตุใหญ่ๆ เกิดขึ้นตลอดทั้งเดือน มีการตายหมู่จากเครื่องบิน รถยนต์และทางเรือ เกิดแผ่นดินไหว สุดหฤโหด เท่าที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย ตึกราฟ้าในกรุงเทพ พังทลายเป็นทิวแถว ฝังคนทั้งเป็นนับร้อยนับพัน เหมือนมดเหมือนปลวก เศรษฐกิจถดถอย เกิดโรคระบาด และภาวะขาดแคลนเครื่องอุปโภค โจรผู้ร้ายฉวยโอกาสปล้นสะดม การเมืองบ้านเราระส่ำระสาย และมีภัยรอบข้าง ทำให้ดูเหมือนเกิดความคับแค้น มีอัคคีภัยร้ายแรงทั่วทุกภาคของประเทศไทย ไฟป่าเผาผลาญ ไฟลุกโชติช่วงไปทุกหนแห่ง มีการลอบวางเพลิง จะเกิดอุบัติเหตุหมู่ เกิดรถไฟชนกัน คนตายนับสิบ และบาดเจ็บจำนวนมาก บุคคลสำคัญจะขัดใจกัน จะตกจากตำแหน่ง อาจมีการปรับครม.หรือยุบสภา ระวังก่อวินาศกรรม ความตึงเครียดตามชายแดนยังไม่บรรเทา อยู่ในสภาพเดือดร้อน บ้านนักการเมืองมีการปฏิวัติใหญ่ นักวิชาการคงถูกดึงตัวมาช่วย แต่ดวงดาวของบ้านเมืองถดถอย ถอยหลังเข้าคลองแบบชนิดกู่ไม่กลับ ต่อให้เทวดาหน้าไหน ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาอันยุ่งยาก สลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนของประเทศมิได้ ดวงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจจะอยู่ในช่วงตกชะตากรรมอันมืดมน ระยะครึ่งแรกของเดือน อาจจะมีเรื่องดีเกิดขึ้น ทางใต้มีพายุไต้ฝุ่นถล่ม สร้างความเสียหายอย่างหนัก รัฐบาลจะเผชิญกับปัญหาสำคัญ จากการยุยงของมือที่สาม สหรัฐ จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในซานฟรานซิสโก ดวงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหรัฐจะพบกับความวุ่นวายในประเทศ และบุคคลสำคัญจะเสียชีวิต เด็กๆจะเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตหมู่ ส่วนประเทศไทยจะเผชิญกับปัญหาความรุนแรงจากขบวนการแบ่งแยกดินแดนทางภาคใต้ และความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างกัมพูชาและพม่า ดวงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เครื่องบินตกภายในประเทศ ดินฟ้าอากาศแปรปรวน มีโรคระบาดจากสัตว์ ตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ มีเหตุการณ์โป๊ะล่ม และผู้เสียชีวิตหลายคน ปลายเดือนมีน้ำท่วมใหญ่ กรุงเทพมหานคร เศรษฐกิจของไทยก็อย่างที่เห็นเห็นกันอยู่นี่แหละ ตราบใดที่การบ้านการเมืองยังไม่เป็นธรรม การถือพรรคแบบมืดหน้ามัวตา ไม่ดูตามม้าตาเรือ จะเอาแต่ของตนของพรรคพวกของตน ไม่ยอมรอมซอมกัน ก็ไม่อาจจะทำให้รุดหน้าไปได้ บ้านเมืองไม่ใช่ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ย่อมเป็นของทุกๆคน เมื่อไหร่จะสละ จะลดละ ความเป็นตัวกูของกูไปได้บ้าง ประเทศของเราก็จะดีขึ้นไม่น้อย ดวงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระวังภัยธรรมชาติ มีต่อเนื่องทั้งภาคเหนือ ใต้ อีสาน จะมากกว่าทุกๆปี เตือนนี้ระวังรัฐประหารครั้งใหญ่ เกิดการนองเลือด ผู้คนล้มตาย เกิดการโกลาหลสุดๆ อียิปต์ อาหรับ อิสราเอล เดือนนี้จะได้รับพิษร้ายจากดาวอังคาร ทำให้ทุกฝ่ายจับอาวุธเข้าหากันทันที จนบ้านเมืองพินาศ พายุโซนร้อนผ่านภาคกลางและภาคใต้ของไทย สร้างความเสียหายไปทั่ว ถนน สะพาน ทางรถไฟ เขื่อนกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ และสาธารณูปโภคถูกทำลายสิ้น พายุโซนร้อนผ่านตอนใต้อย่างรุนแรง ชาวใต้ต้องอพยพด่วน ชายทะเลและฝั่งตะวันออก ถูกพายุกวาดลงไปทะเลหลายร้อยคน จังหวัดชุมพร โดนวาตภัยร้ายแรงอีก ทางรถไฟสายใต้ขาด รถเดินไม่ได้ โทรศัพท์เสีย ปลายเดือนเกิดพายุไซโคลนลูกใหญ่ พุ่งเข้าไทยร้ายแรงกว่าครั้งใดๆ โหมเข้ามาภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพด้วย คนงานในบริษัทใหญ่โตถูกลอยแพ รวมทั้งข้าราชการต้องถูกปลด สร้างความวุ่นวาย รัฐบาลไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ บุคคลในเครื่องแบบจะมีบทบาททันที เกิดการจลาจล รัฐประหารครั้งใหญ่ เกิดการนองเลือด ผู้คนล้มตายเป็นเบื่อ ข่าวใหญ่ของโลก อยู่ที่การเจรจาตกลง ปัญหาตะวันออกกลาง ซึ่งกำลังเคร่งเครียดหนัก อิสราเอลถูกบีบให้รับรองสิทธิชาวปาเลสไตน์ การเจรจาต่างๆไร้ผล และมีท่าทีจะเกิดสงครามอีก อียิปต์ อาหรับ และอิสราเอล เดือนนี้จะได้รับพิษร้ายจากดาวอังคาร ทำให้ทุกฝ่ายจับอาวุธเข้าหากันทันที จนบ้านเมืองพินาศ การเมืองไทยอาจมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จนมีคนล้มตายเป็นใบไม้ร่วง ดวงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจอภัยธรรมชาติ ผลเลวร้ายที่ตามมาเสียชีวิต ภัยการเงิน ธนาคาร วิกฤตหนัก สงครามระหว่างสหรัฐกับตะวันออกกลาง การขัดแย้งมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว จะเกิดจุตฆาต คือสหรัฐ อังกฤษ อิสราเอล กลุ่มประเทศปาเลสไตน์ ออสเตรเลีย จีน รัสเซีย ฝรั่งเศส บ้านเมืองพินาศ ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมหาศาล เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทั่วประเทศ มีผู้คนล้มตายมากมาย เกิดไต้ฝุ่นเข้าถล่มภาคใต้ ที่ชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี หนักกว่าพายุเก คนตายนับพัน มหาสมุทรแปซิฟิก ออสเตรเลีย และหมู่เกาะต่างๆ จะต้องรับผลร้ายจากภัยธรรมชาติในระยะนี้ ประเทศอินเดียจะมีอุบัติเหตุทางเครื่องบินครั้งใหญ่ มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด และจะพบกับความวุ่นวายในประเทศ การขัดแย้งกันระหว่างพรรคการเมืองใหญ่ การเสียชีวิต และภัยพิบัติที่ร้ายแรง ญี่ปุ่นตึงเครียด จะถูกบีบคั้นบางอย่างทางเศรษฐกิจ และอาจจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ธาตุลมจากทำอันตราย ทำให้รถไฟชนกันในฝรั่งเศส ตายหมู่เป็นจำนวนมาก สหรัฐอเมริกาอยู่ในระยะคับขัน จะพบกับความตึงเครียดครั้งใหญ่ แห่งประวัติศาสตร์ วงการศาสนาทั่วโลกจะรับผลกระทบกระเทือน และมีการผ่าตัดครั้งใหญ่เกิดขึ้น ประมุขสำคัญทางศาสนาจะพบกับจุดอันตราย ธนาคารและสถาบันทางการเงินวิกฤตหนัก หุ้นตกอย่างแรง มีอุบัติเหตุหมู่ เกิดรถชนกันตายหลายสิบคน เกิดภาวะขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภค อาจต้องปลูกสวนครัวกันทุกครัวเรือน คนงานในบริษัทใหญ่โตถูกลอยแพ สร้างความวุ่นวาย รัฐบาลไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้ สงครามระหว่างสหรัฐกับตะวันออกกลาง การขัดแย้งมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว ทำให้โลกตกอยู่ในช่วงฝันร้าย ใช้กำลังทหารและอาวุธรุนแรงเข้าห้ำหั่นกัน มีผู้ถือหางทั้งสองฝ่าย อาณาบริเวณที่จะเกิดจุตฆาต คือสหรัฐ อังกฤษ อิสราเอล กลุ่มปาเลสไตน์ ออสเตรเลีย จีน รัสเซีย ฝรั่งเศส บ้านเมืองพินาศ ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมหาศาลจากอาวุธนิวเคลียร์ สงครามยืดเยื้อจนกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม อย่างไรก็ตาม นอสตราดามุสเมืองไทยกล่าวตบท้าย ไม่อยากให้คำทำนายเป็นจริง การพยากรณ์คำทำนาย เป็นเหมือนไพ่คำเตือน การเตรียมตัว และให้ทุกคนตั้งสติ อยู่บนความระมัดระวังเหมือนทุกครั้งนั่นเอง เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ